สวัสดี ทุกท่านครับ นี้ ผมจะพามาชม เหรียญหลวงพ่อเพิ่ม วัดกลางบางแก้ว รุ่นแรก เนื้อกระไหลทองปี04หายากครับ เหรียญ หลวงพ่อเพิ่มรุ่นแรกนี่หายากมาก หาสวยๆยากครับ หลวงพ่อเพิ่มรุ่นแรก ปี04นี่เป็น เนื้อกระไหลทองครับ กระไหลทองนี่แห้ง เดี๋ยวนี้สภาพ ผ่านการใช้ฮะกระไหลก็หลุดไป จะหมดแล้ว เดี๋ยวสภาพผ่านการใช้ครับ แต่ก็ยัง พอให้เห็น บ้างครับ นะฮะด้านหลังเหรียญ สังเกตจะมีรอย จานนะฮะจานยันเถาะมหาอุด ของหลวงพ่อเพิ่มนะฮะ จานเถาะมหาอุด เส้นเสี้ยนวิ่งหมดละเหรียญนี้ สังเกตดีๆเส้นเสี้ยนจะวิ่ง วิ่งทั้งเหรียญละเหรียญนี้ครับผม เนี่ยฮะ